ว่าอะไรนะ งานงานเข้างานเข้า เพื่อมีหาวบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยว่างนะคะจ้าไม่เป็นไรค่ะเพื่อมีหาวไม่เป็นไรนะคะเข้าใจอยู่เนาะว่าเออช่วงนี้เอออย่างนั้นแหละเนาะเรียนคนเรียนยังไม่จบอ่ะ เรียนยังไม่จบกันเนาะ ไม่เหมือนยายเล็กยายเล็กเรียนจบแล้วยายเล็กเรียนจบสูงด้วย เนาะ นะคะ เพิ่งมีหาบอกว่าอะไรนะ ยายหญิงยนบอกว่าสวัสดีค่ะคุณเพียงใจ เออครูอ้อยบอกว่าอะไรนะช่วงนี้ ไม่ค่อยว่างนะคะเพิ่งมีหาสาวบุไทยบอกว่างานเข้างานเข้า ยายอิงออนบอกว่าสวัสดีพี่คุณเพียงใจค่ะ ลูกโดมบอกว่าทักทายทุกๆท่านมัดมัดรวมมัดมัดแน่นๆครับโอ้โหน้องลูกโดมอย่ามัดแน่นมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวใครเดี๋ยวเดินไม่ได้เนาะมัดแน่นน่ะอืมมันร้อนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันอ้าว เดี๋ยวก็สุกหมดเนาะเพิ่มไม่หาสาวบุไทยบอกว่างานยุ่งค่ะช่วงนี้ พี่เพียงใจเล็กชาแนลบอกว่าน้องโดมกินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง กี่ครั้งกับคำถามนี้ เพิ่มไม่หาสาวผู้ไทยบอกว่าเตรียมตัวเปิดเทอมค่ะก็นั่นแหละคนคนเรียนยังไม่จบเนาะก็ธรรมดาก็ต้องเตรียมตัวเปิดเทอมเนาะ ใช่เพื่อมีหาสาวผู้ไทยก็เยอะๆนะคะเพื่อมีหาสาวผู้ไทยก็บอก หัวใจกดๆค่ะ เดี๋ยวแป๊บ มีเสียง โฆษณาขายกับข้าวนะคะ แล้วก็ เพื่อไม่หาบอกหัวใจกดๆจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ พี่น้ำก็ให้น้ำมานะคะขอบคุณค่ะ พี่พี่น้ำบอกว่าหมุนหมุนพี่น้ำดันซิ่งบอกว่าหมุนหมุนค่ะพี่เพียงใจเล็กบอกว่า มัด มัดให้เป็น มัดให้เป็นคู่คู่นะนะคะ จะจะได้ได้โดดเดี่ยวจะได้ไม่โดดเดี่ยวใช่ไหมคะ พี่เพียงใจบอกว่าให้มัดให้เป็นคู่คู่นะคะน้องโดม มัดให้เป็นคู่คู่นะคะ ตอนนี้เข้ามาข้างในในบ้านดีกว่า เอามาในบ้านดีกว่าเนาะ แล้วก็อะไรนะ แล้วก็พี่น้ำดันซิ่งบอกว่า ยังยังไม่ได้ทานค่ะ หาเพื่อนทาน ทานเลยหยิบมาทานเลยพี่เอามาทานเลยนะคะตอนนี้เลยมานั่งทานเป็นเพื่อนกันจะได้อร่อยอร่อยนะคะนะ แล้วก็เพื่อนไม่หาสาวผู้ไทยก็หัวเราะหน้าเขียวนะคะ พี่น้ำก็หัวเราะกัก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 นะคะ กัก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  เสียงพัดลมไหมคะทุกคนคะเสียงพัดลมดังไหมคะ ตอนนี้ได้ห้าสิบแปดนาทีนะคะ อยู่ที่ หกล้านดวงตาค่ะ สิบเอ็ดเลิฟใครเนาะใครมาแล้วมาแล้วปรากฏตัวมา เจ้าจงปรากฏตัวออกมา ไม่งั้น จะโดน